สวัสดีครับ ก็พบกับการรายงานผลการแข่งขัน ฟุตบอลในลีกต่างๆกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคืนวันศุกร์ก็มี ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับบุนเดสลีกาเยอรมัน แล้วก็เดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ แล้วก็มีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลวันเสาร์ซึ่ง มีแข่งมากมายนะครับ หลังจากกลับมาจากโปรแกรมทีมชาตินะครับ
ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเปิดบ้านเอาชนะองเช่สองประตูต่อหนึ่งนะครับองเช่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับจาก ฟูชินี่นะครับนาทีที่สามสิบหกแต่ว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับมาได้ประตูคืนจากเปเรล่านาทีที่หกสิบเก้านะครับ แล้วก็เป็นเอ็มบัปเป้นะครับมายิงจุดโทษให้ทีมเอาชนะไปได้ในนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะองเช่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ
เก็บสามคะแนนได้สำเร็จนะครับ สรุปตารางคะแนนของลีกเอิงนะครับเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ สิบนัดมียี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับ ส่วนองเช่นะครับ ก็อยู่ที่สี่เหมือนเดิมนะครับสิบหกนัดมีสิบคะแนนนะครับ ส่วนผลฟุตบอลบุนเดสลีกานะครับของเยอรมันนะครับฮอฟเฟนไฮม์นะครับเปิดบ้านเอาชนะโคโลนห้าประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูจาก เบนูนะครับนาทีที่สามสิบเอ็ดแล้วก็สี่สิบเก้านะครับ อีกสามลูกได้จากบอมกัตเนอร์นะครับนาทีที่ห้าสิบเอ็ดไทเกอร์แล้วก็ ไทเกอร์นาทีที่เจ็ดสิบสี่แล้วก็สเตฟานพอสนะครับนาทีที่แปดสิบเจ็ดนะครับ สรุปตารางคะแนนนะครับก็เป็นฮอฟเฟนไฮม์นะครับเก็บสามแต้มขึ้นมาอยู่ที่แปดนะครับมีสิบเอ็ดคะแนนนะครับส่วนโคโลนยังอยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ที่เจ็ดนะครับมีสิบสองคะแนนส่วนจ่าฝูงนะครับก็เป็นบาเยิร์นมิวนิก นำเป็นจ่าฝูงนะครับ ที่สิบหกคะแนนเท่ากับเลเวอร์คูเซ่นนะครับแต่ลูกประตูได้เสียดีกว่านะครับ ตามมาด้วยโบรุเซียดอร์ทมุนด์มีสิบห้าคะแนนเท่ากับไฟบวก แล้วก็วอล์ฟบวกมีสิบสามคะแนนนะครับ ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับเปิดบ้านเอาชนะเบอร์มิงแฮม ซิตี้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ได้ ประตูจาก แกนนะครับนาทีที่เจ็ดสิบห้านะครับ สรุปตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ ก็เป็นเวสต์บรอมวิชนะครับที่ชนะเมื่อคืนนะครับ ขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงครับมียี่สิบห้าคะแนนเท่ากับบอร์นมัธนะครับแต่ว่าลูกประตูได้เสียดีกว่านะครับตามมาด้วยโคเวนทรีซิตี้ มียี่สิบสองคะแนนนะครับสโต๊กซิตี้มียี่สิบเอ็ด ฟูลแลมมียี่สิบนะครับควีนส์พาร์คมีสิบ แปดคะแนนแล้วก็ฮัดเดอร์ฟิลด์มีสิบเจ็ดคะแนนนะครับ แบล็กเบิร์นบริสตอลซิตี้แล้วก็เรดดิ้งมีสิบหกคะแนนนะครับ มิลวอลแบล็กพูลนะครับมีสิบห้าคะแนน ลูตันทาวน์มีสิบสี่คะแนนนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีสิบสองคะแนนเท่ากับมิดเดิลสโบรนะครับ ส่วนเบอร์มิงแฮมมีสิบสองคะแนนนะครับ แต่แข่งมากกว่าคนอื่นหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์มีสิบเอ็ดคะแนนเท่ากับเบรตันนะครับ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันในลีกต่างๆ ก็มีดังนี้นะครับ ฟุตบอลไทยลีกนะครับ สมุทรปราการพบกับการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ เตะกัน สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ แล้วก็ขอนแก่นยูไนเต็ดเจอหนองบัว พิษ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็สุพรรณบุรี เอฟ ซี พบกับ บี จี ปทุมนะครับ เตะกัน หกโมงนะครับ แล้วก็คู่ หนึ่งทุ่มนะครับ เชียงใหม่ยูไนเต็ดพบกับ บี ที ประจวบ เอฟ ซี นะครับ
โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ วันเสาร์นะครับ ก็มีคู่ วัตฟอร์ดนะครับ พบ ลิเวอร์พูลนะครับ วัตฟอร์ดเปลี่ยนโค้ชนะครับ เป็นลานิเอลี่นะครับ ดูซิว่าจะหยุดความร้อนแรงของลิเวอร์พูลได้หรือเปล่านะครับ เตะกันหกโมงครึ่งนะครับ คู่สามทุ่มมีแอสตันวิลล่านะครับ พบวูลแฮมตันนะครับ เลสเตอร์ซิตี้พบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเบิร์นลีย์นะครับ นอริชซิตี้นะครับ พบกับไบรตัน แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันพบกับลีดยูไนเต็ดนะครับ ส่วนคู่ดึกนะครับก็เป็นแบรดฟอร์ดพบกับเชลซีนะครับ
ฟุตบอลลาลิก้าของสเปนนะครับ เลบันเต้พบกับเกตาเฟ่เตะกันห้าทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็คู่ตีสองนะครับ เรอัลโซซิดัดนะครับ พบกับเรอัลมายอร์กานะครับ เกาโชซิลาของอิตาลีนะครับ สเปเซียพบกับซาแลร์นิตาน่านะครับ เตะสองทุ่ม ลาซิโอพบอินเตอร์มิลานนะครับ เตะห้าทุ่มนะครับ แล้วก็ เอซีมิลานนะครับ เปิดบ้านพบกับเวโรนาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ เกลมองฟุตพบลิวนะครับ เตะกันสี่ทุ่ม แล้วก็คู่ตีสองนะครับ โอลิมปิกลียงนะครับ พบกับโมนาโกนะครับ
อย่าลืมกด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ พบกับ พบกันใหม่ในการ รายงานผลฟุตบอลในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ